ขอบคุณน้ำ ขอบคุณนา ขอบคุณไฮ่ ขอบคุณแก่งกุดโดกมมองอยู่ใกล้ พวกเฮาได้สร้างเฮ็ดจริงพี่น้องเอ้ย สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงธีรดาหินวัน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม โรงเรียนศูนย์เครือข่ายแก่งกุดโดกโมเดลค่ะ แก่งกุดโดกโมเดลเป็นศูนย์เพื่อเครือข่ายเพื่อแก้ปัญหาโรงเรียนขนาดเล็ก ที่ครูไม่เพียงพอกับชั้นเรียนค่ะ แก่งกุดโดกโมเดลจึงเป็นการรวมโรงเรียนขนาดเล็กสามโรงเรียนคือ หนึ่ง โรงเรียนบ้านดงเก่า สอง โรงเรียนบ้านดงกลาง และสาม โรงเรียนบ้านโจดใหญ่เข้าด้วยกัน ณ วันนี้โรงเรียนเครือข่ายแก่งกุดโดกโมเดลมีครูเพียงพอกับชั้นเรียน นักเรียนมีเพื่อนมากขึ้น พวกเรามีความสุขกับการรวมโรงเรียนมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
Thank you. Good morning, ladies and gentlemen. My name is Mekmani Tonpho. I study at Pathom Six and Network Quality Center, แก่งกุโดกโมเดลสคูลบ้านดงกลาง Network Quality Center แก่งกุโดกโมเดล is network for so small school. Is special for classroom. Network Quality Center แก่งกุโดกโมเดลสคูล is in two small school. Three school are บ้านดงกลาง School, บ้านดงเก่า School and บ้านโจดใหญ่ School. Today Network Quality Center แก่งกุโดกโมเดลสคูล has sufficient teacher for classroom and students. We are happy grateful to be Network Quality Center แก่งกุโดกโมเดลสคูล Thank you. ขอบคุณค่ะ
Thank you. ขอเสียงปรบมือให้ลูกๆของ